สวัสดีครับ วันนี้ก็ที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 68 นะครับ วันนี้ก็สายๆของวันพฤหัสนะครับเนาะ คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับ หลังจากช่วงเช้าลงโค้งสุดท้ายพี่ชายใจะดีไปแล้วนะครับสำหรับของรัฐบาลไทย ก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับ ฮานอย ฮานอยมีทุกวันนะครับ ฮานอย คอฮานอยก็ติดตามได้นะครับเนาะ เข้ามารับชมรับฟังได้ ฮานอยลงคลิปให้ทุกวันนะครับเนาะ ถ้าวันไหนไม่ได้ลงคลิปก็จะลงในช่องชุมชนนะครับนะ ให้เหมือนเดิม กดติดตามไว้นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาเจอแน่นอนนะครับเนาะ <coughs> ลงช่องชุมชนครับเนาะ ถ้ามีเวลาพยายามอัดคลิปให้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเช่นเคย พาน้องนนท์มาเที่ยวที่ป้อมพระจุลนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับเนาะ ปั่นจักรยานเสร็จก็ เดินชมธรรมชาติสวยๆนะครับเนาะ กินอาหาร กินขนมนมเนย พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็กลับบ้านครับเนาะ ถ้ามันมืดก็ประมาณนี้ครับเนาะ แดดร่มลมตกประมาณ 5 โมง 6 โมงนะครับ อากาศประมาณนี้กำลังค่ำๆพอดีครับเนาะ บรรยากาศดีมากนะครับ ลมพัดเย็นๆ บางวันก็ลมพอดี บางวันก็ลมแรงครับเนาะ แล้วแต่จังหวะ ใครอยู่แถวป้อมพระจุลก็แนะนำนะครับเนาะ แนะนำสายรักธรรมชาตินะครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์ ตรงนี้บางทีมาบางวันเจอเขาถ่ายภาพยนตร์ถ่ายละครด้วยครับเนาะ บางทีเขาถ่ายละครด้วยบางที ก็เห็นบางฉากนะครับเนาะ ก็อยู่ในละครของช่อง 3 นะครับ บางฉาก อย่างเมื่อคืนครับเราก็เห็นอยู่ฉากหนึ่ง ป้อมพระจุลนะครับ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวนะครับ ก็ได้เดินทางไปด้วยในตัวนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับ แนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับ มีถูกมีผิดเข้ากันไปนะครับเนาะ วันนี้ผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิม ก่อนอื่นดูผลของเมื่อวานก่อนเนาะ ฮานอยเมื่อวาน เสียดายครับเนาะ เมื่อวานเสียดายมาก ออกลักษณะนี้น่าจะได้เยอะนะครับเนาะ เมื่อวานรอบ 5 โมงนะครับ 2 ตัวล่าง 72 3 ตัวบนออก 276 นะครับ 2 เดินดีครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย ฮานอยจะออกประมาณนี้นะครับ อยู่เรื่อยครับเนาะ อาจจะไม่ใช่ทุกวัน แต่มีเรื่อยๆครับเนาะ มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ จับทางถูกได้ล่างได้บนเลยนะครับเนาะ 72 76 7 ทั้งบนและล่างนะครับเนาะ 72 76 72 เราไม่มีนะครับ แต่ถ้า 82 เรามีแน่นอนครับเนาะ พี่เขาเป็น 72 ซะ เสียดาย 76เราก็ไม่มีนะครับ เสียดายมากครับเนาะ82ให้หน่อยก็ไม่ได้ มาที่รอบ6โมงนะครับ รอบ6โมง2ตัวล่าง35 3ตัวบนก็933เบิ้ลนะครับเนาะ อันนี้ก็อีกแล้วนะครับเนาะ3บน3ล่างเมื่อวาน ทั้ง3รอบครับเนาะมาแนวนี้ทั้ง3รอบเลย35กับ933 3บน3ล่างนะครับเนาะ35แล้วก็ได้ไปเด้งหนึ่งตัวเน้นเลยนะครับเนาะตัวเน้นเลย ส่วน933เราไม่มีนะครับเนาะเสียดายมาก ถ้าไม่33เรา32แน่นอนครับเนาะ32เสียดายมาก35แล้ว33เฉยเลยครับเนาะ เสียดายอย่างแรงเลย ได้ประเด็นหนึ่งครับเนาะตัวเน้นเลยใครตามดีจะด้วยนะครับใครตาม ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ2ตัวล่างก็57 3ตัวบนก็9095นะครับ57กับ095ก็เหมือนเดิมนะครับ5บน5ล่างเหมือนเดิมครับเนาะ57กับ59ครับเนาะพูดง่ายๆ57 59เสียดายอย่างแรงครับเนาะ57 59 58ให้หน่อยก็ไม่ได้ครับเนาะ ข้ามไปเฉยเลยเสียดายมาก57 75แทนที่จะเป็น58 85ให้หน่อยพี่ก็ไป59เลยนะครับ ถ้า58ให้เต็มๆครับเนาะตัวเน้นเลย เสียดายมาก ไม่มีโชคนะครับเมื่อวานได้ไปเด้งเดียวครับเนาะใครตามดีจะด้วยครับเนาะใครไม่ตามก็ ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ใครสะดวกจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก่อนรอแคปเหมือนเดิมนะครับ ฮานอยวันที่27กุมภาพันธ์ปี68นะครับเนาะ <coughs> วันนี้เด่น4เด่น1นะครับเด่น4เด่น1จับคู่นะครับ10 12 18 14 42 48 80 82ทวนครั้งนะครับวันนี้เด่น4เด่น1จับคู่10 12 14 41อีกครั้งนะครับเนาะ10 12 18 41 42 48 80 82นะครับ8คู่8คู่นี้ให้เน้นไปที่48 41แล้วก็18นะครับ48 41แล้วก็18เน้นให้3คู่ ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับมีรุ่น4ชุดเหมือนเดิม ก็มี248 241 218 280 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 248 241 แล้วก็ 218 นะครับ เน้นให้ 3 ชุดนะครับเนาะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัว ชุดเน้นก็ชุดเดียวกันกับชุด 2 ตัวนะครับ ดูให้ดีครับเนาะ แค่หลักร้อยมาวางข้างหน้าเฉยๆ คือ 48 41 18 นะครับ ก็หลักร้อยวางข้างหน้าก็เป็น เพิ่มเติมเข้ามานิดหน่อยแค่นั้นนะครับเนาะ ก็เพราะไม่ได้เขียนบอกว่าเน้นตัวไหน เขียนบอกเน้นเฉพาะชุด 2 ตัวนะครับเนาะ ชุด 3 ตัวมันได้เขียน ถ้าใครเป็น FC ติดตามมานานก็น่าพอเข้าใจนะครับเนาะ <coughs> ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้งชุด 2 ตัวและ 3 ตัวนะครับเนาะ ขอฮานอยจัดไปนะครับเนาะ จัดไป ฮานอยที่ให้ไปเป็นฮานอยรวมนะครับ มีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้ ฮานอยรอบ 5 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ ที่จริงฮานอยมาตั้งแต่ 4 โมงนะครับเนาะ ฮานอยรวมมาตั้งแต่ 4 โมงเลย เอาจริงๆแล้ว แต่เราให้เน้นไปที่ 5 โมงขึ้นไปครับเนาะ 5 โมงถึง 1 ทุ่ม ส่วนใครจะไปจัดมาตั้งแต่รอบ 4 โมงก็แล้วแต่ครับเนาะ เอาที่สะดวก ก็มีบ่อยครับเนาะ บางทีไปออกตัวเน้นเลยก็มี รอบ 4 โมง ถ้าไปออกเติมว่าไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับ เราเน้นไปที่ 5 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับเนาะ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ท้ายคลิปคนงบน้อยก็อยากลุ้นกับเขา แต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้วันละ 3 คู่ วันนี้ก็มี 48 41 แล้วก็ 18 นะครับ 48 41 18 3 คู่นะครับ เน้นที่สุดชอบสุดในวันนี้นะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบบนบ่าวสารคามก็จัดไปครับเนาะ คู่อื่นที่เหลือเลือกเอาเลย 42 ก็ออกบ่อยก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป แต่วันนี้ชอบที่สุดที่ชอบที่สุดคือ 3 คู่นี้นะครับ ชอบที่สุดวันนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ทุกคนเฮงๆรวยๆ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ